เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมในช่องแคนสายบุญอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเล่นต้นเซิร์ฟนะครับผมแต่ว่าผมก็ทำการได้ปืนมาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ทำการเรียนไปเรียบร้อยนะอาจจะไม่มีคลิปตอนที่ผมหาปืนนะครับผมดูเวลาก็ได้นะครับผมสามร้อยกว่าชั่วโมงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อยาวๆเลยแล้วกันมาถึงก็เจอคนเลยว่ะ หัวเป็นสองเม็ดนะครับผมบอกก่อนเลยจังหวะนี้ก็ลากหัวไปอีกรอบนึงครับแม็กสุดท้ายของลูกกระสุนพอดีครับผมมันลั่นไปที่หัวครับผมก็ต้องขอโทษด้วยครับกับความคมของพี่เองครับอืม แต่เราจะไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตพันยาแป๊บนึงนะครับผมทุกคนเอ่อผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับผมเซิร์ฟนี้ผมกะจะมาลงเล่นๆนะครับผมแต่กลับเจอคนที่เขามาดักยิงผมครับผมเป็นบ้านคนไทยครับผมมาดักยิงอยู่ผมอยู่หน้าไบโอนะ อะไรผมตกไปพันเจ็ดนะครับทุกคนเป็นอะไรที่ผมแค้นมากครับผมแล้วก็ผมจะมาเอาเขาคืนครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำแคมป์หน้าบ้านแล้วก็กดเขาเล่นกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นตอนนี้ผมต้องดันเขาก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดันเขาคาหน้าบ้านนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาสร้างแคมป์แล้วก็จะกดเขานะครับผม ทำให้ผมเดือดมากเลยครับผมผมวิ่งห้องมาตั้งนานครับผมเสียอะไรให้เขาไปพันเจ็ดอะแบบร้อนจัดเลยครับทุกคน วิ่งออกมาจากอ่าท่าเรือนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นบ้านเขานะครับผมเขาเล่นกันอยู่ไม่ไม่ต่ำกว่าสี่คนนะครับผมทุกคนแต่ว่าผมไม่พอใจตรงที่ว่ามาดักห้องครับผมอย่างนี้ต้องเจอกันหน่อยครับผมเพราะว่าผมคิดว่าผมจะมาทำแคมป์แล้วก็จะกดเขาเรื่อยๆเลยนะกันทุยแล้วกันนะครับทุกคน เขาดันมาแล้วว่ะตอนนี้อุ้ยไอ้เหี้ยปืนลั่น <laughs> What the fuck ปืนลั่นนะครับทุกคนไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อเลยแล้วกันนะครับผมเขายิงแล้วมาดิก็มาดิโอ้โหยิงไม่โดนเลยว่ะมาดิเจ็บนะเจ็บเจ็บนะบอกเลยว่าเจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยแอบบล็อกแอบหลังบล็อกทำไมวะลูกผู้ชายวะวะมาดิเอาล่วง <laughs> เอามาอีกตัวนึงครับผม ตัวนี้ระยะไกลเกินตุ้ยระยะไกลเกินไปครับผมน่าจะไม่ไหวว่ะ ไอเรือไปไหนวะโอ้โหเรียบร้อยผมไม่ไหวจริงๆด้วย จะต้องให้ไอเรือออกมาช่วยนะ เซิร์ฟนี้ผมก็ลงกับแค่บุญลือนะครับผมก็คนอื่นยังไม่ได้มาลงช่วยนะครับผมก็ผมมาเล่นต้นเซิร์ฟเล่นๆขำๆนะมาฟาร์มมาไหลช่วยอีก clan หนึ่งนะครับผมแล้วก็ดันมาโดนดักอยู่หน้า ท่าเรือก็เลยแบบเป็นประเด็นนิดนึงครับผมผมก็เลยแค้นหน่อยอ่ะคือแบบอะไรผมฟาร์มมาต้องพันเจ็ดอะครับผมแล้วเขาก็ได้ปืนผมไปด้วยนะของเขานำนะเพราะว่าเขามีอูซี่นะครับผมแล้วก็มีชุดเหล็กแต่ผมไม่มีนะ โอเคเดี๋ยวเราจะกดเอาของของเขานะครับผมค่าที่เขาเอาอะไรผมไปพันเจ็ดนะเป็นอะไรที่แข่งจัดเลยครับผมบอกเลยว่าแข่งจัดเลยครับกับอะไรที่เสียไปครับผม โอเคบุญลือก็ได้ทำแคมป์ไว้เรียบร้อยนะครับผมจะประมาณนี้นะเราจะเล่นหน้าบ้านเขาเลยนะครับผมผมจะไม่ให้เขาฟาร์มเลยนะเพราะว่าเขากล้าทำกับผมอย่างนี้ เล่นผิดคนซะแล้วไอ้คนนี้ อ้าวบุญลือกูล่วงไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราบล็อกก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนเพราะว่าเราได้เซตมาแล้ว ทิ้งปืนให้บุญลือมาเล่นหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกดเขาต่อนะครับผมทุกคนแบบนี้มันไม่ได้ครับผมก็เล่นแบบตามตามเกมไม่เป็นครับผมเขาชอบมากดมา มาดักคนอยู่หน้าท่าเรืออย่างนี้ไม่ผ่านนะครับทุกคนเล่นนิสัยแย่ๆอย่างนี้ต้องแบบต้องเจอหน่อยแล้ว โอเคของที่ผมมีก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมหลังจากที่ยิงกับเขามาได้นะ โอเคครับผมหลังจากที่เล่นกันได้สักพักหนึ่งเขาก็ดันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผมคือเขาคิดจริงหรือเปล่าครับเขาจะมาเล่นกับผมในแคมป์ผมเนี่ยเออถ้ามาก็มาดิครับก็มาดิครับอูซี่ก็ไม่ได้หวั่นเกรงเคงคลางอะไรอยู่แล้วเข้ามาดิครับอืมอูซี่ <laughs> What the fuck อูซี่ร่วงเป็นขี้เลยครับทุกคน เออ โอ้โหอูซี่ชุดเหล็กขอบคุณ อูซี่ร่วงเป็นขี้ครับน้องๆเห็นไหมเป็นขี้เลยครับผมบอกเลยอุ้ยแล้วดูดิ scope สองยัง bug อ่ะคิดปาดเลย เกมแม่งอย่างลาวอ่ะดูดิดูครับทุกคน scope สอง bug ก็มาดิ เออ เดี๋ยวเราเข้าแคมป์ก่อนแล้วกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเราเข้าแคมป์ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเราได้ของละอือหือโหยผมบอกแล้วเล่นกับเขาอยู่หน้าบ้านคุ้มมากครับผมเอาค่าอะไรกูคืนมาครับผมแค่นั้นแหละ ถือว่าคุ้มจัดเลยนะครับผมถือว่าคุ้มจัดเลย คือได้นี่อูซี่มาแล้วครับผมแล้วก็ได้ชุดเหล็กมาด้วยครับผมโคตรคุ้มครับผมคือผมยังไม่มีนะครับผมเขาน่าจะหัวร้อนแล้วครับผมเอาออกมาเล่นเลยนะ เออช่วยไม่ได้นะผมผมจะกดอย่างนี้เลยครับผมจะกดไปจนกว่าจะนู่นอีกนานนะผม เอาละครับผมแบบว่าเหมือนแบบว่าเขากำลังจะเริ่มหัวร้อนนะเขาเริ่มเอาของออกมาเล่นเรื่อยๆนะแล้วก็เรียกเพื่อนมาช่วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาของเขาไปเล่นกับเขาเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเขาว่าผมลูกตุ๊ดก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับอุ้ยอุ้ยเลือดโลนะก็มาดิเอ้ยก็มาดิเออรู้จักบุญลิเฟอร์ปะรู้จักอุ้ยเอาไอ้ลือล่วงสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมนะมาดิสองไม่ขนานักบุญเขาหรอกเลือดเหลือสิบสอง
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โหเอาแล้วตัวที่สามมาตัวที่สามมาโอ้ เริ่มโมโหนะครับผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอผมแน่เดี๋ยวผมจะรวบให้หมดเลยโอเคจังหวะนี้
ไม่ได้แดกกูหรอก
เรียบร้อยครับผมรวบหมดทีมครับผมสามสองเขาไม่ถือว่าลุมนักบุญกับบุลือเลยนะครับผมก็ <laughs> งั้นกันครับผมเออโอ้โหของไม่ยังคุ้มอุ้ยอูซี่อูซี่อุ้ยทุยอูซี่อีกแล้วอูซี่อีกแล้ว โอ้โหชุดเหล็กโคตรคุ้มครับผมบอกเลยเอาเข้าแคมป์ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตรีคลิปไปตอนที่ผมทำแคมป์ผมเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมก็ตอนนี้ก็แอร์ตกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาแอร์กันเลยแล้วกันนะครับผมผมแค้นจัดจนต้องอัพบ้านนะครับทุกคนแล้วก็ขึ้นบ้านเลยนะขออนุญาตรีภาพไปตรงที่แอร์แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเป็นคนคุมแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็เมื่อกี้ก็เป็นบ้านที่แคมป์ที่ว่าผมกดกับเขานะครับผมผมได้ทำการสร้างแล้วก็อัพแล้วนะครับผมทุกคนก็ รอเวลาแอร์นะครับผมพอดีเลยแอร์มาตกอยู่ใกล้แคมป์ผมพอดีเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาดูคนก่อนนะครับผมว่าจะมีใครมาเดือดที่แอร์หรือเปล่านะครับผม หลังจากที่ผมนั่งรอมานานมากครับผมก็ไม่มีใครมาแอร์นะครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ผมทุบแอร์กันเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม โอเคครับผมตอนนี้แอร์ก็เหลืออยู่ประมาณสิบวินาทีนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆกันเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะทุบดูนะครับผมว่าการที่เรามาแคมป์ท่าเรือนี่มันจะคุ้มหรือเปล่าเราจะได้นะครับผมสำหรับแอร์แรกของเรานะครับผมโอเคครับผมสาม สอง หนึ่ง ทุบเลยนะครับผมปัก ก็มือคมเกินนะครับผมก็ได้ลูกบ้องนะครับก็แค่นั้นแหละครับขออนุญาตรีคลิปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับหลังจากที่ผมทำบ้านอะไรเรียบร้อยก็มีคนไทยนะครับผมเขาก็ได้เข้ามาเล่นใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่เขามาขอปืนผมนะผมก็เป็นคนใจดีซะด้วยสิคือแบบ ก็เดี๋ยวเราจะให้ปืนเขาฟรีแล้วกันนะครับผมแต่เขาไม่ได้ขอฟรีนะเขาไปก็มีความเป็น เอ่อความยุติธรรมเขาก็ไม่ได้ขอผมฟรีนะเขาก็ขอซื้อนะครับผมเขาก็มาขอซื้อปืนผมนะแล้วผมก็ได้ปืนจากไอ้บ้านที่ผมกดนะมาเยอะมากเลยเนี่ยดูดิดูของที่ผมได้มาดิ คือรวยเลยอะครับคือเอาง่ายๆว่าผมตอนนี้ผมรวยละรวยเกือบ รวยจัดเลยอะ
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะ
เพราะต้องขอบคุณเขานะครับผมที่ทำให้ผมแค้นได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ให้ผมมีของได้ถึงขนาดนี้เดี๋ยวเราจะเอาของมาให้คนที่เป็นคนไทยนะครับผมเพราะว่าคนไทยเราต้องช่วยช่วยเหลือกันนะครับผมไม่ใช่ว่ามายิงกันเองครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเอาปืนมาให้เขานะของก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมที่ได้มานะผมจากแอร์ครับผมตอนนี้ผมก็ได้อ่าแม่ลูกบ้องแล้วนี่ เขาบอกว่าเอาครับขอบคุณมากครับโอเคครับผมไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณผมนะครับผมเจอผมที่ไหนถ้าผมมีปืนในเซิร์ฟไหนก็ขอผมได้นะผมผมแจกทุกคนนะ อ่า นี่เขาก็สวัสดีครับต้องการอะไรเขาถามว่าผมอยากได้อะไรไหมเขาจะเอาปืนมาแลกนะผมนี่มันเซิร์ฟมาตรฐานนะแต่ผมก็ไม่เอานะครับผมผมว่าช่วยๆกันไปนะครับผมคนไทยด้วยกันนะครับผมแต่ว่าเหมือนกับว่าน้องคนนี้เคยดูช่องผมด้วยนะ ไอ้น้องคนเนี้ยเหมือนเขาเคยดูช่องผมนะครับทุกคนเนี่ย เขาบอกว่าผมเป็นนัก YouTube หรือเปล่าใช่เหรอผมก็เลยว่าใช่ครับผมก็ เขาเขาเขาไม่ลังเลนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาปืนไปให้น้องเขากันเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าต้นเซิร์ฟผมเห็นน้องเขาโดนกดยับมากเพราะว่าน้องเขาไม่มีปืนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรา เอาปืนไปช่วยคนไทยกันก่อนแล้วกันนะครับทุกทุกคนอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าตัวเองดีนะผมก็ต้องเลยปรึกษากับไอ้บุญลือด้วยว่าจะให้คนอื่นเขาดีไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ปรึกษากับคนที่เล่นเล่นในเซิร์ฟนี้อยู่แล้วที่ผมมาช่วยที่ผมมาช่วยแล้วก็มาฟาร์มอะไรแล้วโดนกด ทุกคนก็บอกว่าแล้วแต่พี่บุญนะครับผมผมก็เลยต้อง ให้นะผมผมให้ให้คนไทยนะ ผมบอกว่าให้เขามาท่าเรือนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้เขากันเลยแล้วกัน โอเคครับผมหลังจากที่ผมกับเขาได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ให้เขาวิ่งมาท่าเรือผมก็จะเอาปืนไปให้เขานะครับผมผมก็รับตี้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวจะเอาปืนให้น้องเขานะ ผมบอกเลยว่า อี พี นี้ผมตั้งใจมาเล่นแล้วก็มาแจกบ้านด้วยนะเราก็ไม่ตั้งใจจะมาลงเลยพูดตรงๆคือไม่ได้อยากมาลงคือดันไปเจอคนดักอยู่ท่าเรือเงี้ยไม่พอใจผมก็เลยลงยาวเลยให้ลูกกระสุนน้องเขาด้วยนะ นี่ เพราะว่าน้องเขายังไม่มีปืนนะครับทุกคนคือคนที่ไม่มีปืนก็เหมือนกับคนที่ไม่มีแขนไม่มีขาครับผมคือต้องใช้ปืนนะ เดี๋ยวบอกเขาก่อนแล้วกันนะครับผมว่าผมไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวให้ดอกไม้นิดนึงครับผมรู้จักปะราชาหล่อเท่ครับผมราชาหล่อเท่นักบุญหล่อเท่ครับผม เอฟ ซี ครับผมไม่ต้อง เอฟ ซี ก็ได้ครับผมขอขอแค่ไปดูช่องพี่ก็พอแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยแล้วกัน เอาละครับผมก็หลังจากที่ผมได้เอาปืนให้คนไทยแล้วก็มาวิ่งอะไรนิดนึงก็เจอคนพอดีเลยนะครับผมทุกคนก็ยิงเรียบร้อยครับผม ไม่ขนาดครับผมบอกเลยว่าชิวๆนะแต่ผมเห็นเขามีสองคนนะอีกคนนึงน่าจะมีของเยอะแล้วก็วิ่งหนีไปแล้วนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะ ผมบอกเลยคนไหนที่ดีกับผมผมก็จะดีกับคนนั้นนะครับผมแต่ว่าคนไหนที่ไม่ได้ดีกับผมผมก็คงจะแบบดีด้วยไม่ได้นะครับทุกคนคือ ไม่รู้ดิครับผมวัฏจักรของเกมนี้คือการยิงนะครับผมจะไม่ให้ผมยิง เอฟ ซี หรือจะไม่ให้ผมยิงใครมันก็คงเป็นไปไม่ได้ครับผมจะให้ผมไปยิงหินเหรอผมเจอตัวแล้วอยู่ข้างหน้าผมเลยเดี๋ยวผมไปลากตัวแป๊บนึงครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลากตัวเขาเลยแล้วกันนะครับผม ดันใส่ชุดแฮกเกอร์สีฟ้ามาอย่างนี้ก็เห็นชัดเลยครับนอนๆเขาน่าจะจำยอมแล้วครับทุกคนเขาเขาลุกนั่งแล้วอ่ะเขาเขายอมแล้วอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะยอมแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าเขาจะทำไงต่อ ผมก็ไม่อยากจะทำอะไรแบบเลวร้ายนะครับผมผมก็แค่มาดักปล้นคนดักปล้นคนรวยเอาไปแจกคนจนก็แค่นั้นนะครับผมนี่แหละคือคติของผมครับผมคือสายบุญครับผม
Surprise, motherfucker.
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายคือดักปล้นคนคนรวยแล้วก็ไปแจกคนจนครับผมนี่แหละคืออคติของผมเองอคติใหม่ของผมเองนะคือผมจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเลทนะช่วงนี้คือจะทำแต่ต้นเซิร์ฟเฮ้ยเดี๋ยวเขาทิ้งของให้หมดเลยว่ะ เขามอบเหรอวะเฮ้ยโหลเฮ้ยมอบเลยอ่ะคือแบบเขาน้องเขาเขามอบเลยอ่ะ เฮ้ยไปดิไปเพื่อน ไม่เอาไป ไปนู่นนู่นเพื่อนไปชิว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  ไปนู่นนู่นนู่นไปไปไม่เอา คือเขาทิ้งของให้จนหมดเลยนะครับทุกคนโอ้โหดูดิ ผมว่าผมเอาของคืนเขาไหมเนี่ย ไปไป เขาไม่ยอมไปนะครับทุกคนคือ เขาให้ของเรานะเพราะว่าเขากลัวเราฆ่าเขานะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปลุยต่อเลยแล้วกันนะครับผมโอเค let's go ลุยต่อ